สวัสดีครับ พบกับระบบสู่ความสำเร็จกับผมง่ายๆ สไตล์อาจารย์พี สำหรับระบบสู่ความสำเร็จใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง อี พี ที่สอง เราจะมากล่าวถึง สี่ สิ่งที่ต้องรู้บริษัทสินค้า แผนการตลาด และก็ทำไมคุณถึงต้องทำ นี่คือ สี่ เรื่องที่เราจะต้องรู้ครับ เราไปรู้เรื่องที่หนึ่งกันเลย สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้นะครับ ก็คือเรื่องบริษัทครับ ซึ่งเรื่องของบริษัทตรงนี้นะครับนะเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเราต้องรู้เรื่องของผู้บริหาร รู้เรื่องของโรงงานการผลิต รู้เรื่องของความถูกต้อง และคุ้มแสนสุขของเรา ว่าทั้งสี่เรื่องตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ว่าผู้บริหารของเราคือใคร เขามีวิสัยทัศน์อย่างไรนะ มีคุณธรรม เราน่าทำงานร่วมกับเขาไหม ส่วนที่สองก็คือโรงงานผลิต โพลีเฮิร์บ ของเราเนี่ยนะครับ เป็นบริษัทในเครือของบริษัทมิลลิเมตรจำกัด ซึ่งบริษัทมิลลิเมตรนะครับ เป็นบริษัทยาชั้นนำของเอเชียเลย แล้วเราเป็นบริษัทในเครือ เท่ากับว่าในการผลิตสินค้าทุกอย่างของเรามิลลิเมตรเป็นผู้ผลิตให้กับเรา เพราะฉะนั้นใช้มาตรฐานยานะ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เราก็ไปเรียนรู้กัน เราต้องไปเรียนรู้เรื่องของความถูกต้องโปร่งใสของบริษัท โพลีเฮิร์บ เรามีการจดทะเบียนด้วยทุนจดทะเบียนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท ซึ่งถือว่าเยอะมากๆในธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยของเรา แล้วเรายังจดสคบนะครับ ในเรื่องของธุรกิจขายตรง สคบธุรกิจออนไลน์นะ แล้วเรายังเป็นสมาชิกของสมาคมขายตรงไทยด้วย ซึ่งในประเทศไทยไม่ทราบว่ามีกี่บริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายนะ แต่มีเพียง สามสิบสาม บริษัทเท่านั้นนะครับ ที่เป็นสมาชิกของสมาคมขายตรงไทย หนึ่งในนั้นคือ โพลีเฮิร์บ อีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราภูมิใจกันนะครับ ก็คือคุ้มแสนสุข คุ้มแสนสุขเป็นสถานที่นะครับ ซึ่งเรามีพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เรามี สองพันห้าร้อย ไร่ที่อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย และพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม่เจอสารเคมีมากว่า สามสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่ปลูกสมุนไพร แล้วก็ป้อนให้กับโรงงานผลิตของเรา มั่นใจได้ครับว่าสินค้าที่ออกไปนะครับ เป็นสินค้าที่เป็นออร์แกนิกจริงๆ ไม่มีสารเคมีอย่างแน่นอนนะครับ นั่นคือคุ้มแสนสุข เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับ ท่านสามารถจะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ทางเว็บไซต์ของบริษัท หรือเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ทาง Facebook ของบริษัทก็ได้นะครับ ซึ่ง Facebook ของบริษัทเป็น Facebook ที่ชื่อว่า polyherbnetwork dot net ครับ ท่านสามารถค้นหาได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เข้าไปศึกษาได้นะครับ เว็บไซต์ของบริษัทเลยนะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลีเฮิร์บ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถที่จะให้เราไป ดูข้อมูลในเรื่องราวของบริษัทได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูคร่าวๆให้ดู ตรงนี้เป็นหน้าแรกเราไปดูเกี่ยวกับ Polyherb นะเราก็จะมีทำไมต้อง Polyherb นะครับ ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถเข้าไปอ่านศึกษาด้วยตัวเอง เพื่อที่จะรู้เรื่องราวความเป็นมาของบริษัทเขานะครับ ว่าที่เรียนให้ทราบนะครับ สิ่งที่เราต้องดูในเรื่องของบริษัทก็คืออันแรกเลย เราไปดูครับว่า ตัวผู้บริหารเนี่ยเป็นใครนะเราไปดูที่จุดเริ่มต้นนี่คือคุณทองเปลวสิริพรพิทักษ์ซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นประธานกรรมการบริษัทในกลุ่มมิลลิเมตรทั้งหมดรวมทั้ง Polyherb ด้วย ก็ไปอ่านเรื่องราวของเขานะครับ เราก็จะทราบว่าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์อย่างไรนะแล้วทำไมต้องเป็น Polyherb นะบริษัทมีความมั่นคงสูงอย่างไรนะครับนะแหล่งวัตถุดิบตรงนี้ท่านสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ นะซึ่งตรงนี้อยากให้เข้าไปศึกษาด้วยตัวเองครับ เพื่อท่านจะได้มั่นใจมากขึ้นนะการส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนนะก็จะมีเรื่องราวนี่คือคุ้มแสนสุขนะบนพื้นที่ สองพันห้าร้อย ไร่นะครับ เงินลงทุนกว่า สามพัน ล้านบาท ตรงนี้ท่านศึกษาเพิ่มเติม แนะนำเลยนะครับว่าเข้าไปเว็บไซต์ของบริษัทนะซึ่งตรงนี้ท่านก็จะมีความมั่นใจ แล้วถ้ามีข้อสงสัยประการใดเราค่อยคุยกันต่อ นี่คือ สี่ เรื่องนะครับในเรื่องของบริษัทที่เราจะต้องทราบว่าเป็นมาอย่างไร เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของนวัตกรรม ว่านวัตกรรมของบริษัทเนี่ยครับในการผลิตสินค้าเนี่ยเขามีนวัตกรรมอะไรบ้าง ซึ่งส่วนนี้นะครับบอกได้เลยครับว่า Polyherb เนี่ยครับถือว่าสุดยอดมากๆ นอกจากการที่เรามีโรงงานการผลิตของตัวเองนะครับ ก็คือมิลลิเมตรแล้วตัวมิลลิเมตรเองยังมีนวัตกรรมของสินค้านะครับที่มีถึง สาม นวัตกรรมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนวัตนวัตกรรมเจลนะในการผลิตสินค้าที่เป็นรูปแบบเจล เป็นเจล nutrition เป็นเจลที่เราใช้ทานแล้วก็สามารถดูดซึมได้ภายใน สามถึงสิบห้า นาทีนะครับ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากๆ นวัตกรรมที่สองนะครับก็คือเป็นนวัตนวัตกรรมที่ชื่อว่า มิลลิแคปแคปซูล มิลลิแคปแคปซูลเนี่ยนะครับ ถ้าเรานึกถึงภาพของแคปซูลเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น softgel บ้างนะครับ เป็นแคปซูลธรรมดา แต่คำว่ามิลลิแคปแคปซูลตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เป็นแคปซูลแบบแข็ง ก็สามารถที่ทำให้ป้องกันในเรื่องของความชื้นนะครับ ป้องกันอากาศ ป้องกันกรดในกระเพาะได้ เขาจะไปแตกตัวอยู่ที่บริเวณลำไส้เล็กตอนต้นนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้การดูดซึมดีมากๆ การนำพาสารอาหารทั้งสองรูปแบบเนี่ยครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดในการพาสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย การใช้ประโยชน์เนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยทีเดียวครับ แล้วก็นวัตกรรมสุดท้ายของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เป็นการสกัดสารสำคัญ ถ้าพูดถึงสมุนไพรเนี่ยนะครับ สมุนไพรทุกชนิดนะครับ มีทั้งประโยชน์และโทษในตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปพบแพทย์เนี่ยครับ เขาจะบอกว่าอย่าทานสมุนไพรนะ เหตุผลเพราะตัวที่เป็นโทษนะครับ การเป็นโทษเนี่ยเป็นโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าพอเป็นโทษขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอันตรายกับร่างกาย แต่ด้วยนวัตกรรมของมิลลิเมตรนะครับที่ Polyherb ใช้อยู่เนี่ยนะครับ ทางมิลลิเมตรเนี่ยสามารถที่จะสกัดสารสำคัญออกมาจากสมุนไพรได้ เพราะก็เลยสกัดแต่สารที่มีประโยชน์เพื่อทำเป็นสินค้าให้กับ Polyherb เพื่อนำไปใช้จำหน่ายต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมทั้งสามตัวนี้นะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Polyherb มีความโดดเด่นดีเด่นและแตกต่างจากสินค้าทั่วๆไปนะครับ นี่คือสุดยอดของค้านะครับ ส่วนอีกสามอย่างไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบของสินค้านะครับ ตรงนี้ให้เราไปดูนะครับว่าสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยเขาใส่อะไรเข้าไปบ้าง นี่แหละครับคือเรื่องของส่วนประกอบ เมื่อเราเปรียบเทียบกับสินค้ายี่ห้ออื่น หรือสินค้าชนิดอื่นของเราดีเด่น โดดเด่น และแตกต่างจากสินค้าทั่วๆไปอย่างไร และสุดท้ายที่เราต้องทราบก็คือประโยชน์ที่หลังจากทานผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเข้าไปนะครับ ประโยชน์คืออะไร เช่นเดียวกันครับ เราสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมจาก Facebook Fanpage ของบริษัทเนี่ยนะครับ ก็คือ polyherb network dot net ใน Facebook นะครับ ซึ่งเป็นเพจที่เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่ง Facebook ตรงนี้นะครับ ทางบริษัทตั้งใจทำขึ้นมาให้พวกเรานะครับ ในการที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลหาความรู้จริงๆนะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ยครับ อย่าง อันนี้ณวันนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม วันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับนะ ทางบริษัทก็มีการให้ความรู้โดยเภสัชกร ซึ่งเภสัชกรเจรนัยนะครับ ก็เป็นเภสัชกรของบริษัทโดยตรงนะครับ เป็นคนก็มาให้ข้อมูลนะครับว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ดีและมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ซึ่งทุกวันพฤหัสตอนเที่ยงก็จะเป็นรายการ Product Training ออนไลน์ ซึ่งตรงนี้ก็ทุกวันพฤหัสตอนเที่ยงก็จะมาพบกัน แล้วบริษัทก็จะอัดคลิปเอาไว้นะครับ แล้วก็ลงไว้ใน Facebook ท่านสามารถจะไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ทางบริษัทลงเอาไว้ให้นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับนะทางบริษัทก็ลงเอาไว้ให้ค่อนข้างละเอียด เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าข้อมูลเนี่ยเวลาเราไปดูเนี่ยครับ ผมอยากให้เน้นว่าเราไปดูที่บริษัทเป็นหลักก่อน เพราะว่าความถูกต้องต่างๆ เนื่องจากบริษัทเนี่ยนะครับมีการจดทะเบียนกับสคบเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายตรงนะครับ เป็นธุรกิจออนไลน์ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ลงทางออนไลน์เนี่ยจะต้องลงในภาพในเป็นภาพที่เรียกว่าไม่ overclaim นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ข้อมูลที่ ถูกต้องตรงไปตรงมา กดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ เข้าไปดูดูนะครับใน Facebook เราก็สามารถที่จะไปดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีหลายๆคลิปวิดีโอเลยครับที่ทางบริษัททำเอาไว้ให้กับเรานี่แหละครับนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีข้อสงสัยประการใดนะครับหลังจากเราไปชมวิดีโอแล้วก็ยังสามารถสอบถามไปที่บริษัทได้โดยตรงหรือสอบถามมาทางผมก็ได้นะเราก็ยินดีที่จะหาข้อมูลมาตอบให้เนี่ยนะครับก็เป็นวิดีโอที่ดูย้อนหลังได้ตลอดเลยโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของผลิตภัณฑ์เรื่องที่สามที่เราจะต้องรู้ครับก็คือเรื่องของแผนการตลาดในแผนการตลาดจริงๆแล้ว การจ่ายรายได้เนี่ยครับเขาก็จะมีการจ่าย หลายข้อด้วยกันแต่อยากให้ทาง ท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับไปดูเพียงแค่สี่ข้อพอนะครับอันแรกคือ Fast Start ว่าเขาจ่ายอย่างไรเวลาจ่ายผลประโยชน์จะยึดจาก พี วี เป็นหลักอย่างเช่น Fast Start เนี่ยนะครับเราจะจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะพอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับของอะไรก็คือของ พี วี นี่แหละครับ ส่วน Balance นะครับ Balance นะครับเดี๋ยว เราไปดู ศึกษาเพิ่มเติมนะครับในหน้าแผนการตลาดกันครับในเรื่องของแผนการตลาดนะครับเราก็ยังสามารถเข้าไปศึกษาได้ในเว็บไซต์ของบริษัทโดยตรงนะครับก็คือที่ polyherb dot co dot th นะแล้วเราก็เข้าไปที่เกี่ยวกับ Polyherb นะก็จะมีคำว่าแผนธุรกิจเราเข้าไปที่แผนธุรกิจนะซึ่งแผนธุรกิจตรงนี้นะครับบริษัทจะโชว์เฉพาะที่ได้จดสคบเอาไว้เท่านั้นการจ่ายผลประโยชน์บางข้อนะครับทางบริษัทกำลังอยู่ในช่วงทดลองใช้นะครับซึ่งยังไม่ได้จดกับสคบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่จดสคบไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งเราจะต้องจ่ายตามนั้นจริงๆครับแล้วเราก็มาเลือกดูที่แผนธุรกิจตรงนี้นะครับนะกดเข้าไปนะครับนี่นะครับนะแผนเขาจะ แผนการจ่ายผลตอบแทนเห็นไหมครับนะก็จะมีในเรื่องของเรื่องแรกคือกำไรขายปลีกนะครับกำไรขายปลีกเนี่ยคือทางเราเนี่ยนะครับเวลาเราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยครับเราก็จะซื้อในราคาสมาชิกถูกไหมครับ เวลาไปจำหน่ายเราก็ไปจำหน่ายราคาข้างกล่องครับนะแล้วส่วนที่เหลือก็เป็นกำไรนะครับตรงนี้ผมผ่านไปนะครับนะเรามาดูแผนหน้าเลยนะครับแผนหน้าก็คือตัวแรกเลยที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือ Fast Start Fast Start เนี่ยเราจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราแนะนำใครเข้ามาแล้วเขาซื้อสินค้าไปกี่ พี วี เราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูรายละเอียดก็จะเป็นตรงนี้นะครับ การแนะนำตรงนี้เราแนะนำกี่คนก็ได้นะครับจะแนะนำคนเดียวก็ได้ครับสองคนก็ได้ครับสามคนสี่คนหรือหนึ่งร้อยคนได้หมดทุกยอดซื้อนะครับทุกยอดซื้อทุกคะแนนที่เข้ามาบริษัทคำนวณให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ่ายมาให้กับเรานี่คือในเรื่องของ Fast Start ครับเรามาดูข้อต่อไปเลยก็คือ balance team ครับตัว balance team ข้อที่สองตัวนี้นะครับนะก็จะเป็นการจ่ายที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาจ่ายนะครับเขาจะจ่ายเป็นคู่ๆนะครับคือทุกๆ หนึ่งพัน คะแนนด้านซ้ายฝั่งฝั่งนี้นะครับด้านซ้ายนะครับ หนึ่งพัน คะแนนด้านขวาบริษัทจะจ่ายมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่าเราคิดที่ หนึ่งพัน คะแนนก็คือหนึ่งคู่จะจ่ายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาจ่ายเนี่ยบริษัทจะดูทุกๆ หนึ่งพัน คะแนนซ้ายและขวาจับกันถือว่าหนึ่งคู่ หนึ่งพัน ซ้าย หนึ่งพัน หนึ่งพัน ขวาเป็นหนึ่งคู่ถ้าซ้ายมี ห้าพัน ขวามี ห้าพัน ก็คือห้าคู่ถ้าซ้ายมี หนึ่งหมื่น ขวามี สองหมื่น ก็จะเป็น สิบ คู่ส่วนด้านขวาส่วนเกินก็เก็บเอาไว้เพราะฉะนั้นเวลาจ่ายก็จะจ่ายรูปแบบแบบนี้เดี๋ยวถ้าอย่างไรก็ศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับโอเคนะครับรายละเอียดจะบอกไว้ตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมทุกๆ หนึ่งพัน นะครับจ่ายเป็น balance team ออกมานะครับส่วนการจ่ายมี limit ไหมคำตอบคือต้องมีครับถ้าเป็นแผนแบบสองสายงานแบบนี้นะครับเรามี limit แน่นอนก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเรานะครับแต่การสะสมตำแหน่งตรงนี้นี่คือตำแหน่งของเรานะครับการสะสมตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราให้สะสมได้ตลอดชีพเราสมัครมาครั้งแรกเราจะยังไม่นับตำแหน่งพอซื้อสินค้าชิ้นแรกเราจะดูเลยนะครับว่ากี่คะแนนถ้ายังไม่ถึง หนึ่งพัน เราก็จะเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Member ถ้ายังไม่ถึงพันนะครับเราจะเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Member ถ้าครบ หนึ่งพัน ก็จะเป็น Bronze พอครบ สามพัน ก็จะเป็น Silver ครบ หกพัน เป็น Gold นะครับเราจะหยุดแค่ตรงนี้นะครับนะหยุดที่ Gold เท่านั้นพอครบ หกพัน แล้วเนี่ยครับการที่จะขึ้นตำแหน่งสูงสุดคือ Platinum ก็จะเป็นการแนะนำต่อนะพอเราเป็น Gold นะครับสมมตินี่คือตัวเรานะครับพอเราเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Gold แล้วเราไปแนะนำนะครับซ้ายหนึ่งคนที่เป็น Gold เหมือนเรานะครับเป็น Gold เหมือนเราผมขอจะใช้แค่ตัว G นะครับนะขวาหนึ่งคนที่เป็น Gold ตัวเรานะครับก็จะถูกอัปเกรดจากตำแหน่ง Gold นะครับกลายเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Platinum โอเคไหมครับซึ่งตำแหน่ง Platinum ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้วก็รับรายได้เฉพาะข้อนี้นะครับวันละ สองหมื่น บาท วันละนะครับเราให้สูงถึงวันละ สองหมื่น บาทถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันก็คือเดือนละ หกแสน นี่คือเป็นการจ่ายเฉพาะข้อที่ชื่อว่า Balance Team โอเคไหมครับ เพราะก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า balance ทีมเราจ่ายอย่างไร ส่วนข้ออื่นนะครับก็จะเป็นแผนหลังที่เป็นจ่ายแบบ Uni Level ตรงนี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงส่วนที่เป็น Matching ส่วนนี้นะครับเรายังไม่ได้พูดถึงตัว Matching กัน Matching ตอนนี้เป็นช่วงที่บริษัททดลองใช้ เมื่อจดสคบแล้วบริษัทถึงจะนำไปลงในเว็บไซต์ แต่ตอนนี้ที่เราจ่ายจ่ายแบบนี้ครับนะในรุ่นลูกนะครับ เขามีรายได้จาก balance เท่าไหร่ จาก balance ข้อนี้นะครับ เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือในรุ่นลูกนะครับ ในรุ่นลูกผมเขียนว่า จี หนึ่ง รุ่นหลาน จี สอง เราจะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก balance ของเขานะครับ รุ่นที่สาม เราจะได้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกหลานเหลนนับแบบนี้นะครับนะรวมทั้งหมดก็คืออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือการจ่ายจาก Matching นี่คือเรื่องของความรู้เรื่องของแผนการตลาด เพราะฉะนั้นแนะนำครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับนะแล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ เราสอบถามเราพูดคุยกันครับ ข้อต่อไปครับทำไมเราถึงต้องทำธุรกิจนี้ และทำไมถึงต้องเป็น Polyherb ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะใช้ประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตัดสินใจทำธุรกิจนี้แล้วถูกไหมครับ เราก็ต้องมีการที่จะไปแนะนำผู้คนเข้ามา เพื่อที่จะขยายเครือข่ายผู้บริโภคออกไปนะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราไปพูดคุยกับผู้คนเนี่ยครับ สิ่งหนึ่งที่เขาถามแน่นอนเลยครับว่า แล้วทำไมเราถึงได้มาทำเช่นของผมเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่แล้ว ก็ดีอยู่แล้วนี่ทำไมถึงได้เข้ามาทำนี่แหละครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเรียบเรียงคำพูดว่าเราจะพูดอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างการพูดให้นะครับในคลิปต่อๆไปนะแต่หลักการไม่ยากครับ เราพูดถึง สี่ เรื่องต่อไปนี้นะครับ ก็คือเราต้องเล่าก่อนนะครับว่าอดีตนะครับ หรือว่าปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับนะเราเป็นใครรู้สึกอย่างไรกับ ธุรกิจเครือข่ายนะครับ ชอบหรือไม่ชอบ เราก็บอกไปตามความรู้สึกจริงๆนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำ Polyherb เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมารู้จักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราชอบไหม หรือว่าเราไม่ชอบเพราะอะไรนะเราก็บอกไป พอมาใน Polyherb แล้วใครเป็นผู้แนะนำเราเข้ามา แล้วเราชอบอะไรใน Polyherb เราก็บอกความจริงครับ แต่เราชอบอันไหนเราก็บอกไปตามนั้นแหละครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป้าหมายว่าเราทำธุรกิจนี้เนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไร นี่แหละครับ เราบอกเพียง สี่ เรื่องตรงนี้นะซึ่งจะใช้เวลาในการพูดคุยนะครับ อยู่ประมาณ สาม นาทีในการที่จะบอก สี่ เรื่องตรงนี้ สี่ เรื่องนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆฝึกกันไป แต่วันนี้ให้ทราบก่อนนะครับว่าการบอกว่าทำไมเราถึงได้มาทำธุรกิจ เราพูดคุยเพียง สี่ เรื่องเท่านั้น แต่ละท่านทำไม่ยากครับ เพราะว่าทุกอย่างที่เราพูดก็คือความจริงทั้งหมด การพูดความจริงทำได้ง่ายครับนะครับ เพราะฉะนั้นเราพูดในเรื่องง่ายๆนะครับ ในสไตล์ผมนี่แหละครับนะเพราะฉะนั้น ธุรกิจของเรานะครับ ระบบของเรานะเราก็ทำง่ายๆครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับนี่คือสี่รู้นะครับที่เราจะต้องรู้กันครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสี่รู้เมื่อหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วเราจะต้องรู้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ยากครับในการที่เราจะมาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทางบริษัทมีทั้ง YouTube มีทั้งเว็บไซต์นะครับ มี Facebook Fanpage ยังมี ไลน์ Account ด้วยนะครับ ในการที่จะตอบคำถามต่างๆที่เราสงสัยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาครับแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เราศึกษาเพิ่มเติมวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ เรียนรู้ทุกๆวันความรู้เราก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้นะครับสำหรับเรื่องสี่รู้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วคลิปหน้านะครับเราไปพูดคุยกันใหม่นะครับในเรื่องของ ห้า บันไดสู่ความสำเร็จครับเราพบกันใน อี พี ที่สาม ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ